สวัสดีครับนักเรียนอ้าวเรามาทำโจทย์ข้อสองกันดีกว่านะครับ เอ ลองอ่านโจทย์ดูก่อน ลูกพูดว่าลูกอายุแปดขวบปีนี้ ลูกก็ถามแม่ว่าแล้วแม่อายุเท่าไหร่ล่ะ แม่ตอบว่าถ้าลูกอายุเท่ากับแม่เหรอแม่ก็อายุห้าสิบสี่ปี เอ๊ะทำไมแม่ไม่ตอบตรงๆมาเลยแล้วแม่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ ดูซิว่าลูกจะคิดได้หรือเปล่าครับ มา เรื่อง concept ของเวลาเนี่ยครับครูอยากจะบอกนิดนึงว่า ระยะห่างระหว่างเวลาของคนสองคนนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน ก็จะระยะห่างเท่ากันเสมอเช่นว่า สมมุตินะ A อายุสิบขวบ B อายุ สิบห้าแล้วกัน ทั้งสองคนนี้ เวลาห่างกัน ห้าปีใช่ไหมครับถ้าเกิด A อายุเพิ่มอีกห้าปีเป็นสิบห้า B ก็จะเป็นยี่สิบ ทั้งสองคนระยะห่างของเวลาก็ยังคงที่ใช่ไหมครับ นี่ครับเรื่องของเวลาก็คือระยะห่างของคนสองคนจะมีค่าคงที่เสมอ นะครับ กฎข้อนี้ เราจะเอามาแก้โจทย์ข้อนี้กัน ความรู้นี้ครับ อ่ามา ลูกบอกว่าลูกอายุแปดขวบแล้วก็เขียนว่า ปัจจุบัน ลูก แล้วก็แม่ ครูจะเขียนเป็นเส้นไทม์ไลน์ครับ ลูกอายุแปดขวบ แม่อายุเท่าไหร่นี่คือคำถามของโจทย์ แม่ตั้งเงื่อนไขว่า ถ้า ถ้าเกิดว่าลูกอายุเท่ากับแม่ ก็ต้องเป็นเวลาเดียวกันใช่ไหมครูจะวาดเส้นอย่างนี้นะครับ เป็นลูก กับแม่ ถ้าลูกอายุเท่ากับแม่นะครับ ก็คือเนี่ยถ้าลูกอายุตรงเวลาตรงกันกับแม่แม่ก็จะอายุห้าสิบสี่ อ่า เรารู้แปดเรารู้ห้าสิบสี่ เอ เราจะใช้ความรู้ที่เรารู้เมื่อกี้ได้ยังไงครับที่ครูเพิ่งบอกไปครับความลับ เราค้นพบว่า ลูกกับแม่จะอายุต่างกันด้วยเวลา ระยะห่างของเวลา เท่ากับสมมุติเป็น A แล้วกันนะครับจะเป็นค่า A แล้วถ้าลูกถ้าเวลาผ่านไปลูกอายุเท่ากับแม่ ลูกกับแม่ก็อายุต่างกัน A อยู่ดีนะครับ นี่ครับดังนั้นเราก็ดูว่าตั้งแปดถึงห้าสิบสี่เนี่ย แปดถึงห้าสิบสี่นี่คือระยะห่างของเวลาเท่ากับเท่าไหร่ครับลองดูนะครับ เดี๋ยวจะเขียนดีๆนะครับ แปดถึงห้าสิบสี่ก็คือเอาห้าสิบสี่ลบแปด ห่างกันเท่าไหร่ครับ ห่างกัน ห้าสิบสี่ลบสี่ก่อนเหลือห้าสิบลบอีกสี่เหลือสี่สิบหก แสดงว่าระยะทางนี้ถึงตรงนี้เป็นสองเท่าถ้าครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบสามใช่ไหมครับ โอเคเรารู้แล้ว แม่ต่างกับลูกยี่สิบสามปีดังนั้นถ้าลูกแปดแม่ก็ต้องบวกไปยี่สิบสามปี คำตอบ คือ ปัจจุบัน ปัจจุบันแม่อายุ ถึงปอปา อายุปัจจุบันนะครับ เท่ากับแปดบวกยี่สิบสาม เท่ากับสามสิบเอ็ดปีคำตอบ แม่อายุสามสิบเอ็ดปีอย่าลืมนะครับ อ่าความลับของโจทย์ข้อนี้ก็คือ ลูกกับแม่จะมีอายุห่างกันคงที่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปนานกี่ปีกี่ นานแค่ไหนก็จะระยะห่างคงที่เสมอนะครับกฎข้อนี้ โอเคพอแค่นี้ครับ